ณ ป่าใหญ่กลางหุบเขา มีต้นไทรต้นหนึ่งสูงใหญ่และร่มรื่นทุกๆปีเมื่อถึงวันพระจันทร์เต็มดวงสัตว์ในป่าทั้งหลายจะมารวมตัวกันที่นี่เพื่อจัดปาร์ตี้ใต้ต้นไทรใหญ่ ปีนี้หมูน้อยปุ๊กปิ๊กตัวกลมน่ารักและร่าเริงเป็นผู้จัดงาน เขาเดินเคาะประตูบ้านเพื่อนๆทีละตัว แมวเหมียวมะลิมาเต้นรำกับเรานะ แมวมะลิยิ้มและพยักหน้า ฉันจะนำวงดนตรีเปียโนด้วย ต่อมาเขาบินไปหานกน้อยปีกสีฟ้า นกน้อยจิบจ๊าบมาร้องเพลงให้เพื่อนฟังหน่อยสิ นกจิบจ๊าบกระพือปีกดีใจ ฉันซ้อมเพลงพิเศษไว้พอดี เมื่อเดินไปถึงถ้ำเสือเสือน้อยทองแท้กำลังนอนอาบแดด เสือทองแท้อย่าลืมมาเล่นเกมล่าขุมทรัพย์นะ เสือหาวหนึ่งที แน่นอนฉันจะเป็นผู้พิทักษ์สมบัติก็แล้วกัน จากนั้นก็ไปหางูน้อยสายรุ้ง งูน้อยเอ้ยมาช่วยจัดแสงไฟระยิบระยับได้ไหม งูพยักหน้าและเลื้อยช้าๆ ได้เลยฉันมีไฟวิบวับเจ๋งๆซ่อนไว้ในโพรง สุดท้ายเขาไปหาช้างป้าชบาผู้แสนใจดี ป้าชบาจะช่วยเปิดปาร์ตี้ด้วยเสียงแตรดังๆได้ไหมครับ ช้างป้าชบายิ้มอบอุ่น ได้เลยเจ้าปุ๊กปิ๊กฉันจะเป่าดังที่สุดเลย คืนนั้นต้นไทรรถว่างไสวด้วยแสงไฟ เสียงหัวเราะเพลงและการเต้นรำดังก้องทั่วป่า แมวเล่นเปียโนนกร้องเพลงงูโชว์ไฟเสือเล่นเกมหมูเป็นพิธีกร และช้างป้าชบาก็เป่าแตรเริ่มงานอย่างอลังการ ใต้แสงจันทร์ทุกชีวิตมีความสุข ไม่ว่าจะหมูแมวนกเสืองูหรือช้าง ต่างก็เป็นเพื่อนกันได้ ถ้าเรารู้จักแบ่งปันและยิ้มให้กัน ก่อนถึงค่ำคืนปาร์ตี้แสนสนุก ตอนกลางวันหมูปุ๊กปิ๊กรีบเตรียมของตกแต่งกับเพื่อนๆ เราแบ่งหน้าที่กันนะ หมูพูดพลางจดรายชื่อใส่ใบไม้ใหญ่ งูน้อยเอ้ยเลื้อยขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อแขวนโคมไฟ นกจิบจ๊าบบินไปเชิญสัตว์ในป่าที่อยู่ไกล เสือทองแท้ขุดหลุมซ่อนสมบัติสำหรับเกมล่า แมวมะลิเขียนเพลงใหม่บนเปียโน ช้างป้าชบาเตรียมน้ำผลไม้หลายชนิด แต่แล้วปัญหาใหญ่ก็เกิดขึ้น Face screaming in fear. ฟ้าเริ่มครึ้ม ฝนเม็ดโตๆตกลงมา เปาะแปะแปะเปาะแปะ โคมไฟที่งูแขวนไว้ถูกน้ำฝนพัดปลิว แผ่นโน้ตเพลงของแมวเปียกจนลบเลือน เสือทองแท้ลื่นตกในหลุมที่ตัวเองขุด โอ้ยยอยปุ๊กปิ๊กเราจะทำยังไงดีล่ะ นกจิบจ้าบร้อง หมูปุ๊กปิ๊กนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วยิ้มไม่เป็นไร เรามาช่วยกันแก้ปัญหาเถอะ เมฆฝนพวกเขาหาใบไม้ใหญ่มาบังฝน งูเอ้ยใช้ตัวพันโคมไว้แน่นกว่าเดิม แมวแมวมะลิแต่งเพลงใหม่สดๆจากเสียงฝน เสือหัวเราะลั่นหลุมนี้จะกลายเป็นด่านพิเศษ ช้างป้าชบากางหูใหญ่บังฝนให้ทุกคน ฝนไม่ใช่อุปสรรคถ้าใจเรายังอยากสนุกด้วยกัน และแล้วฝนก็หยุดลงท้องฟ้าเปิด พระจันทร์เต็มดวงโผล่ออกมายิ้มให้พวกเขา สัญลักษณ์พระจันทร์เต็มดวง ปาร์ตี้จึงเริ่มต้นท่ามกลางความร่วมมือของเพื่อนทุกตัว ทุกอย่างสวยงามขึ้นเพราะพวกเขาไม่ยอมแพ้ บทเรียนของตอนนี้ แม้จะมีปัญหาถ้าทุกคนร่วมมือและมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ความสนุกก็ยังเกิดขึ้นได้เสมอ งานปาร์ตี้กำลังครึกครื้น แมวมะลิเล่นเปียโนเพลงเสียงฝนใต้ดวงจันทร์ นกจิบจ้าบร้องคลอกับเสียงใบไม้พริ้ว เสือทองแท้จัดเกมล่าขุมทรัพย์ หมูปุ๊กปิ๊กเต้นโยกย้ายจนกลิ้งกลมไปมา ช้างป้าชบาก็หัวเราะเสียงดังจนดอกไม้สะเทือน แต่แล้ว ขณะที่ทุกตัวกำลังหัวเราะกันอยู่นั้น ก็มีเสียงครืด ครืด กึก กึก ดังมาจากพุ่มไม้ด้านหลังต้นไทร ทุกตัวหยุดเต้นหยุดหัวเราะ เสียงนั้นดังใกล้เข้ามา แมวมะลิกระโดดขึ้นหลังคาต้นไม้ทันที นกจิบจ้าบบินวนอยู่บนฟ้า หมูปุ๊กปิ๊กกอดช้างป้าชบาแน่น เสือทองแท้แยกเขี้ยวพร้อมคำราม งูน้อยเอ้ยซ่อนตัวใต้ใบไม้ แล้วเงาดำยาวๆก็ปรากฏออกมาช้าๆ ติง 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 ม้าม้าไม่ใช่สัตว์ร้ายใช่ไหม หมูปุ๊กปิ๊กกลืนน้ำลาย เงาดำนั้นค่อยๆเดินออกมาจากเงามืด แล้วก็เผยให้เห็น เจ้าเม่นน้อยแหลมปิง Hedgehog มันถือกระเป๋าใบเล็กและมีสายเป่าหลอดฟองสบู่ห้อยคอ ค่ะขอโทษนะครับ เม่นน้อยพูดเบาๆ ผมได้ยินเสียงเพลงจากไกลๆเลยเดินตามเสียงมา แต่เดินช้าเพราะขาสั้น ทุกตัวหัวเราะออกมาด้วยความโล่งอก แมวมะลิลงมาจากหลังคา นกจิบจ้าบบินไปต้อนรับ ช้างป้าชบาเทน้ำส้มให้ หมูปุ๊กปิ๊กรีบจับมือเม่นน้อยแล้วพูดว่า ยินดีต้อนรับสู่ปาร์ตี้ใต้ต้นไทรใหญ่ มาเป่าฟองสบู่กับพวกเราสิ สายรุ้งฟองสบู่สีรุ้งลอยฟุ้งขึ้นท่ามกลางแสงจันทร์ ทุกชีวิตเต้นรำกันอีกครั้ง แม้เสียงปริศนาอาจน่ากลัวในตอนแรก แต่บางครั้งมันก็แค่เพื่อนใหม่ที่มาไม่ทัน รุ่งเช้าหลังคืนปาร์ตี้แสนสนุก แสงแดดอ่อนๆส่องลอดใบไทรลงมา ใบไม้ไหวเบาๆเหมือนต้นไทรกำลังยิ้ม หมูปุ๊กปิ๊กนั่งมองกิ่งไม้ด้วยสายตาอ่อนโยน เขาพูดกับเพื่อนๆ ว่า เราสนุกกันใต้ต้นไทรทุกปี แต่ต้นไทรเองไม่เคยได้ของขวัญอะไรเลย เพื่อนๆเงียบไปชั่วครู่ ก่อนที่แมวมะลิจะเงยหน้าขึ้น งั้นปีนี้เรามอบของขวัญให้ต้นไทรกันเถอะ สมุนไพรและแล้ว สัตว์ทุกตัวก็เริ่มช่วยกันสร้างของขวัญพิเศษ แต่ละตัวใช้ความสามารถเฉพาะตัวมาใส่ลงไป ช้างช้างป้าชบาขุดร่องดินลึกนำทางน้ำมาให้ต้นไทร งูงูน้อยเอ้ยนำเมล็ดพืชหลากสีมาปลูกรอบโคนต้น นกจิบจ้าบเก็บขนนกสีรุ้งมาทำพวงประดับกิ่ง ใบหน้าแมวแมวมะลิเขียนบทเพลง ต้นไทรผู้ใจดี แล้วแขวนโน้ตไว้ตามกิ่ง ใบหน้าเสือเสือทองแท้วาดภาพต้นไทรด้วยกรงเล็บลงบนแผ่นหิน เม่นน้อยแหลมปิ๊งเป่าฟองสบู่หอมกลิ่นน้ำผึ้งให้ลอยรอบๆ ใบหน้าหมูและหมูปุ๊กปิ๊ก เขาวาดภาพหมูของเพื่อนๆและต้นไทรด้วยสีจากผลไม้แล้วฝังไว้ใต้ต้นไม้เป็นสมุดความทรงจำ ต้นไม้เมื่อเสร็จแล้วทุกตัวมายืนรอบต้นไทร พร้อมพูดพร้อมกันว่า ขอบคุณที่ให้ร่มเงาความเย็นสบายและที่รวมตัวของพวกเรา ต้นไทรที่รัก ลมพัดผ่านเบาๆ กลีบดอกไม้ปลิวลอยลงมาเหมือนต้นไทรกำลังตอบรับ Sparkles ในวันนั้นเอง ต้นไทรใหญ่จึงไม่ได้เป็นแค่ที่จัดปาร์ตี้ แต่มันกลายเป็นหัวใจของมิตรภาพของสัตว์ทุกตัวในป่าใหญ่ หลายวันผ่านไปหลังปาร์ตี้ ต้นไทรยังคงยืนตระหง่านกลางป่า ใบไม้พริ้วไหวคล้ายกำลังร้องเพลง และสัตว์น้อยใหญ่ก็แวะเวียนมาหาทุกวัน แต่แล้ว วันหนึ่ง ท้องฟ้ากลับเปลี่ยนสีอย่างรวดเร็ว เมฆดำหนาทึบลอยต่ำลงมา สายลมแรงพัดหอบกลีบดอกไม้ปลิวว่อน พายุใหญ่กำลังจะมา นกจิบจะร้องเสียงหลงขณะบินวน สัตว์ในป่าต่างรีบหาที่หลบ แมวมะลิกระโดดขึ้นหลังคาโพรงไม้ เสือทองแท้หอบลูกเสือไปในถ้ำ งูน้อยเอื้อยเลื้อยหาที่หลบใต้รากไม้ แม้แต่หมูปุ๊กปิ๊กก็กำลังวิ่งหาที่ปลอดภัย แต่แล้วเขาหยุด หันกลับไปมองต้นไทรใหญ่ที่กำลังเอนไหวจากแรงลม ของขวัญที่แขวนไว้เริ่มปลิวตกทีละชิ้น เรา เราจะปล่อยให้ต้นไทรอยู่คนเดียวไม่ได้ ปุ๊กปิ๊กร้องลั่น ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าใหญ่ๆดังขึ้นจากด้านหลัง เราก็ไม่ปล่อยเหมือนกัน ช้างป้าชบาก้าวเข้ามาอย่างมั่นคง ทีละตัว เพื่อนๆทุกตัววิ่งกลับมา เม่นน้อยหอบเชือก นกจิบจ้าบโบกปีกนำทาง ใบหน้าแมวแมวมะลิคาบผ้าคลุม ใบหน้าเสือเสือทองแท้ยืนค้ำยันต้นไม้ พวกเขาช่วยกันใช้เชือกมัดกิ่งใหญ่ หาผ้าใบคลุมโคนต้น ขุดร่องให้น้ำระบายออก และยืนล้อมต้นไทรไว้แม้สายฝนจะเทลงมา พายุโหมกระหน่ำอยู่ครู่ใหญ่ แต่ไม่มีใครหนีไป ไม่มีใครถอย จนที่สุด ลมค่อยๆเบาลง เมฆเริ่มจาง สายฝนกลายเป็นละอองเบาๆ ดวงอาทิตย์พร้อมก้อนเมฆขนาดเล็กแล้วแสงแดดก็ส่องลอดก้อนเมฆอีกครั้ง ต้นไม้ต้นไทรยังอยู่ แม้ใบจะร่วงบ้างกิ่งจะหักนิดหน่อย แต่หัวใจของต้นไทรกลับอบอุ่นกว่าที่เคย เพราะมันรู้แล้วว่า ไม่ว่าจะมีพายุใหญ่แค่ไหน ต้นไทรไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวอีกต่อไป